ลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้นะคะ ชีวิตคุณยังคงพัวพันผูกพันอยู่กับเรื่องงาน งานส่งความมั่นคงมาให้มากขึ้น ส่งโชคลาภมาให้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะในเดือนนี้ ความสำเร็จต่างๆเรียงหน้ากระดานเข้ามาหาละ คุณจะมีความคิดอ่านการไกลอะไรบางอย่างอยู่กับตัวคุณเองตอนเนี้ย เงินทองหาเข้ามา มีค่าใช้จ่ายหรือมีเรื่องต้องจ่ายเรื่องแก้ปัญหา แต่บอกเลยว่าเดือนนี้เรื่องเงินเรื่องทองขยับขยายคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังดวงดาวของชาวพฤษภกันในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ส่วนลัคนาก็คือผู้ที่นำวันและเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนาสำหรับคนที่ยังไม่เคยผูกดวงเลย แต่รู้เวลาเกิดเฉพาะ แต่รู้เวลาเกิดเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็ลองไปเสิร์ชคำว่าผูกดวงหาลัคนาได้เลยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีเว็บขึ้นมาให้คุณกรอกดาววันเกิดนะคะ กรอกสถานที่เกิดแล้วเว็บก็จะคำนวณให้นะคะ แต่ถ้าคุณทราบแค่เวลาคร่าวๆ อยากจะลองเทียบตารางที่แอดมินทำลิงก์ไว้ให้เนี่ยก็กดไปที่ใต้ชื่อช่องนะคะ ลัคนาที่ได้จากตารางต้องสอบดูด้วยตัวเจ้าชะตาด้วยการฟัง แล้วเปรียบเทียบกับตัวเองฟังย้อนหลังไปเรื่อยๆ หรือว่าฟังจากคลิปเนี้ย แล้วก็ย้อนหลังไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามันตรงมันมีเหตุการณ์ใดๆสอดคล้องกับเราไหม ถ้าไม่ใช่ลองขยับเขยื้อนเลื่อนลัคนาตามเวลาและความน่าจะเป็นดูค่ะ แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ คลิกเข้าไปเลย มันมีเรื่องของการหาทักษะพยากรณ์ ทักษะจรใครเป็นกาลีจรประจำปีนี้ใครเป็นราศี ใครเป็นสีจรประจำปีนี้ของคุณด้วยนะคะ แอดมินพูดเร็วไปช้าไป ก็ไปที่การปรับการตั้งค่าช่องตรงรูปฟันเฟืองนะคะ คลิกเข้าไปตรงสปีดและความเร็ว เลือกความเร็วที่คุณถูกใจตามอัธยาศัยเลยค่ะ ในเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะ ชาวพฤษภเนี่ย แอดมินพูดอยู่บ่อยๆ นึกออกไหมคะว่า แม้ว่าคุณจะมีราหูกุมลักษณ์นะคะ แต่คุณก็ไม่ได้อนาทรร้อนใจอะไรมากนักนะคะ เพราะว่าราหูนั้นค่อนข้างที่จะปราณีชาวพฤษภและอีกราศีหนึ่งก็คือปราณีชาวพิจิกอยู่เสมอ คือคุณจะมีอุปสรรคแต่มันก็มักจะได้ เข้ามา ต่อให้มันมีอุปสรรคมีความยากลำบากสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นมาเหมือนเดิม ราหูเนี่ยเป็นเทพเจ้าของความหุนหันพลันแล่นอยู่แล้ว คือสิ่งที่ได้บางทีคิดว่าไม่ได้ละในเดือนนี้ แต่ว่ามันก็จะกลับมาได้นะคะ และดาวประจำตัวคุณเข้าเรือนสุภะตั้งแต่ต้นเดือนเลย ความสุขความสำเร็จต่างๆจะทยอยเข้ามาค่ะ หลายเรื่องที่ลำบากตรากตรำเครียดปวดหัวหรือแม้แต่เจ็บป่วยในช่วงเดือนนี้ปลอดโปร่งโล่งสบายละ คุณจะได้รับอะไรดีๆหลังจากที่มีเหตุการณ์แย่ๆ หลังจากที่เจ็บไข้ได้ป่วยไปนะคะ ช่วงปลายเดือนพระเกศเข้าพบเรือนตัวเองก็ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ให้ดี อาจจะมีความกังวล มีความปรวนแปร มีความอยากได้ อยากมี หรืออยากสันโดษโดยไม่อยากพูดกับใครเลย ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิก ไม่สนใจในเรื่อง อ่า ของคนอื่นเลย แต่กลับไปชอบทำบุญทำทาน อาจจะหันมาสนใจในเรื่องของไหว้พระสวดมนต์ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับเรื่องงานและเรื่องเงินของชาวพฤษภนั้นงานของคุณยังค่อนข้างหนักหน่วงทับอกทับใจ งานเข้างานเต็มงานเยอะงานแยะงานใหญ่งานทำให้ปวดหัวกว่าจะได้งานมายากลำบากงานกินเวลาของคุณไปทั้งหมดในชีวิต เพราะว่าเลิกงานแล้วหัวสมองยังไม่วางเรื่องงานเลยก็มี แต่ในสถานการณ์ที่ราหูทับลัคน์เนี่ยและสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอย่างเงี้ยแอดมินบอกชาวพฤษภเลยนะคะ บอกจริงๆไม่ได้ปะเหลาะ คือ ถ้ามันมีดีสิบส่วนอะชาวพฤษภในเรื่องงานคุณมีสิบส่วนค่ะ ดังนั้นคุณต้องรักษาสถานการณ์ของตัวเองนะ ผ่อนคลายตัวเองในเรื่องของการทำงานหาเวลาพักผ่อนอย่าเครียดให้มากเกินไป รักษาสภาวะงานของตัวเองนี้ให้ดี เพราะว่าคนอื่นนี่ตกงานย้ายงานออกจากงานกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะ ก็ต้องประคับประคองตัวเอง คือกลายเป็นว่าพฤษภเนี่ยงานเยอะแล้วจมดิ่งอยู่กับงานทั้งหมดของชีวิตเนาะ มันก็ลำบากหน่อยในการในการจัดสรรเวลาต่างๆอะไรให้ตัวเองอะนะคะ แต่แอดมินบอกเลยว่าในเดือนนี้พฤษภหลายคนงานการของคุณจะทำให้คุณแบบ ได้ลาภ ได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อะไรต่างๆจากงานอีกมากมายในเดือนนี้นะคะ มันจะเหมือนกับว่า <coughs> ก้าวหน้าขึ้นมีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้น มีวิธีการพัฒนางานในรูปแบบใหม่ๆมากขึ้น และเข้าตากรรมการมากขึ้นด้วย เผลอๆงานที่ทำงานที่คิดขึ้นเนี่ย ได้รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำอะ สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังก็มี เพราะว่าอะไร เพราะว่าศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ระมัดระวังการเอ่ยคำพูด การเสนอความเห็นหรือว่าการรับฟังต่างๆ แล้วคุณอดทนทนไม่ได้ แล้วก็เสนอความเห็นไปเปรี้ยงเนี่ยจะขัดอกขัดใจผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ดาวตัวตนของคุณเองนั้น ก็ไม่ได้แข็งแรงไปกว่าดาวพระเสาร์ซึ่งเขาเป็นเกษตรเจ้าเรือนอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องการพูดจาการเจรจาอะไรต่างๆ ยังต้อง ยังต้องระมัดระวังอยู่ เพราะมันจะทำให้เกิดอุปสรรค ขึ้นมาในระหว่างที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ ในวันที่สี่เนี่ยมีดาวสองดวงย้ายนะคะ ก็คือดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศและปัตตานีเข้าสู่ภพเรือนปัตตานีนั่นเองนะคะ ในราศีพิจิกเรื่องงานเนี่ย ถามว่า ดาวปัตตานีเข้มแข็งเนี่ยมันหมายถึงเพื่อนร่วมงานเข้มแข็งนะคะ แต่เขาแฝงเรือนวินาศด้วย เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งของเขาเนี่ยโอกาสที่จะพูดคุยกันไม่เข้าใจในเรื่องของการทำงานก็เกิดขึ้นได้ แต่ด้วยฐานะที่ดาวเนี้ยเป็นดาวเจ้าเรือนคุณด้วย คุณก็เข้มแข็งด้วยไง เรื่องพวกนี้แอดมินมองว่าคุณแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยสติและปัญญา เพียงแต่ต้องระมัดระวังความคิดเห็นหรือว่าระมัดระวังวาจาของตัวเองนะคะแล้วก็ทีนี้ตอนนั้นน่ะดาวพระอาทิตย์มันกลุ่มร่วมกับ ดาวพระอาทิตย์ที่เข้าไปเนี่ยมันจะกลุ่มร่วมกับดาวพระอังคาร มันก็จะเกิดการแบบ วิวาทะ คือต่างคนต่างขยันนั่นแหละ ต่างคนต่างดี แต่พอพูดคุยกันแล้วมันขัดใจกัน มันก็เกิดวิวาทะบางอย่างทำให้เรื่องของการเงินการงาน มันสะดุดติดขัดลงได้นะคะ แล้ววันเดียวกันเนี่ยดาวโชคลาภและดาวปุตตะหรือว่าดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนมรณะ เจ้าชะตาจะรู้สึกว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ งานการใหม่ๆ หรือว่ามีโครงการอะไรใหม่ๆ แบบเข้ามาในหัวสมองกำลังจะลงมือทำ แอดมินบอกเลยนะคะว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับการออนไลน์งานต่างประเทศ หรือว่างานเกี่ยวกับเรื่องของประกอบอาชีพที่ไปเกี่ยวกับโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางไซเบอร์ งาน รีโนเวท ดี ไอ วาย งานบูรณะ งานซ่อมแซม งานเกี่ยวกับโรงพยาบาล งานยางานเวชภัณฑ์ ตรงนี้จะมีปัญหา นะคะ ถ้ามันไม่เกี่ยวกับตรงนี้ คือมันจะมีรายจ่ายเริ่มเข้ามาจ่อๆรอคอยคุณ มีโอกาสที่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องบุตรหลานจะเจ็บป่วยด้วยในช่วงกลางเดือนที่ดาวพระอาทิตย์เข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังบุตรหลานด้วย เพราะว่าพระพุธยังหมายถึงบุตรหลานและบริวาร หรือว่าลูกน้องหรือว่าคนอายุน้อยกว่าด้วย ทีนี้พอพอเกิดเรื่องราวอย่างเงี้ย มันก็จะวนเป็นลูปเลยว่าทำงานหาเงินหาเงินรักษาคนรอบตัว ทำงานหาเงินหาเงินมาใช้จ่ายเงินเพื่อคนรอบตัวที่ทำให้เสียเงินเสียทองไปมีค่าใช้จ่ายต่างๆเข้ามานะคะ มันจะวนลูปอยู่อย่างนี้ หรือแม้กระทั่งว่าตัวคุณเองมีวิธีการใช้เงินที่สุรุ่ยสุร่ายกว่าปกติเงินทองต่างๆ มีวิธีการรั่วไหลไปต่างๆนานา เพราะมันเข้ามรณะไง ทายอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะได้ รับเงินทองเป็นมรดก อันนี้ในแง่มุมที่ดีที่สุด หรือได้รับลาภจากลาภผลจากพวกเรื่องทางสูญเสีย เรื่องเงินประกันเงินครบ จะเอาประกัน เรื่องเงินเก็บเงินออม เรื่องหุ้น เรื่องเงินเกษียณ เรื่องเงินบำนาญ อะไรทางน้องนี้ทำนายได้นะคะ ก็ตามดาวการเงินไปอีกหน่อยในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ดาวพุธย้ายเข้ากลุ่มร่วมกับศุกร์และเสาร์ตรงนี้ค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ สร้างสมดุลในเรื่องของการเงินได้พอดิบพอดีเลยนะ ใช้เงินบริหารงานหรือว่าใช้เงินบริหารเงินต่อไปได้อีกเก็บเงินได้ควบคุมรายรับรายจ่ายได้ หรือได้รับประโยชน์โพดผลจากผู้ใหญ่ในการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน เรื่องโชคลาภและการเสี่ยงนั้น พฤษภ พฤษภมักจะไม่ค่อยได้รับการอะไรที่แบบว่าฟุกฟุกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ คุณจะได้เงินจากการใช้แรงจาก จากการใช้สมองจากการทำงานเพื่อให้ได้รับโชคลาภความสำเร็จ แต่ในเดือนเนี้ยค่อนข้างที่จะมีเลยทีเดียว เพราะว่าดาวมันส่งองศาถึงดาวพฤหัส เออ ดาวพฤหัสอะส่งองศามาถึงเรือนมรณะ ถ้ายังไงก็ตามนะคะ การเล่นหุ้นหรือกองทุนต่างประเทศ แอดมินมองว่ามันมีดีอะ ตั้งแต่วันที่สี่เข้ามาแล้ว ดาวพุธเข้าภพมรณะตั้ง มันก็จะเป็นกองทุนต่างประเทศแล้วนะคะ เป็นเรื่องต่างประเทศ เป็นเรื่องออนไลน์นะคะ แล้วก็ ถ้าจะลงถ้าจะทำก็ต้องคิดหาวิธีการหาข้อมูลรอบคอบรัดกุมในการลงทุนแต่ละครั้งด้วยไม่ใช่ฟังแอดมินแล้วลงโป๊ะ ปรากฏว่าดาวพุธตัวเองเป็นกาลี อันนี้ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย เพราะต้องรอบคอบรัดกุมในทุกทิศทุกทางไงเนาะ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมาอีก มันดูเป็นเนื้อเป็นหนังอ่ะ มันดูได้รับความสำเร็จจากงานตรงนี้กันเลยทีเดียว ก็ เรื่องของความรักนะคะ ในเดือนนี้ดาวปัตตานีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแฝงเรือนวินาศเข้าไปด้วย คุณหรือคู่ของคุณอาจจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แบบสุดๆนะคะ คือ ไม่ฟังกัน หรือมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเอาแต่ใจตัวเองที่สุด อิทธิพลของมันถามว่ามันรุนแรงไหม มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากแบบของคนอื่นที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าดาวตัวของตัวคุณน่ะนะเกิดความมั่นคงอยู่แล้ว แอดมินเลยมองว่ามันน่าจะให้คุณแก่ดวงชะตาคุณมากกว่าความเสียหาย แต่ถ้าดาวอังคารเดินอยู่ในจุดที่องศาถึงดาวจรไม่เป็นผลดีต่อคุณ หรือดาวอังคารเป็นกาลกินีจรปีของคุณในปีนี้โอกาสทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงแยกกันอยู่เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะต่างคนต่างมั่นอกมั่นใจใส่เต็มที่ไงมั่นใจตัวเองนะ โดยตัวเจ้าชะตานั้นมีสิทธิ์ที่คุณจะ ทำอะไรเกินความคาดหมายของอีกฝ่าย เกินความควบคุมของอีกฝ่าย หรือทำอะไรไปโดยที่ไร้สติไม่ได้กลั่นกรอง ดังนั้นแอด แอดมินบอกไว้นะคะ ดาวเข้าภพแบบนี้มีสองมุม ถ้าจะให้ดีอ่ะ ถ้าจะให้สบายใจสวดมนต์นั่งสมาธิรู้ทันใจตัวเองให้มากนะคะ มี มีสติในทุกการกระทำ จะทำตาม ทำตามศาสนาของคุณไปเลย ศาสนาของคุณสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างไรทำไปเลยนะคะ หรือถ้าว่างไปบริจาคเลือด จูงมือกันไปเลยค่ะทั้งสองคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยมันเป็นจุดหักเหของดวงชะตาอยู่แล้ว พฤหัสเข้า อำนวยโชคอำนวยผลให้ พฤหัส กับราหูอำนวยโชคอำนวยผลให้การให้ทานแบบบริจาคเลือด มันคือการที่คุณไปหักเหชีวิตผู้คนที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะ ให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น ดังนั้นผลสะท้อนกลับแอดมินมองว่ามันส่งผลดีต่อคุณอย่างแน่นอนและเป็นไปอย่างรวดเร็วด้วย เพราะสิ่งที่คุณช่วยเหลือเขามันเข้าไปอย่างรวดเร็ว มันเกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วเมื่อได้รับเลือดเนื้อของคุณเข้าไปในร่างกายของเขา นึกออกไหมคะ ก็เนี่ยเรื่องสุขภาพบ้าง เดือนนี้เรามาระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวตัวร้อน ระวังเรื่องดวงตาให้มาก เพราะพระอาทิตย์อยู่ในภพร้ายนะคะ สายตาเปลี่ยนแปลงปวดตาเจ็บตาปวดหัวเนาะ ตัวร้อน โรคเกี่ยวกับฟัน โรคเกี่ยวกับช่องปาก ระบบทางเดินหายใจนะคะ อันนี้ อันนี้ <laughs> ขำความ Shopee ของแอดมิน คือเตือนกันทุกระยะเวลาที่มีโค้ดลดราคาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ฟังเอาไว้เป็นขำๆ แอดมินจะไม่ตัดออกไปหรอก ก็ระวังรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตาม แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งที่หวังและตั้งใจ ฟังคลิปนี้แล้วช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปพยากรณ์ดาวต่อไปอีกนานๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ